แต่ว่าน่าจะกรอบน่าดูสุกโอ้ยมันแห้งแล้วไอ้
สุกยังสุกยัง เหรอเอากรอบๆเอากรอบๆนิดนึง
มันแห้งแล้ว ฟังเสียงนี่
มาถ้าสุกแล้วเราก็จะกินกันเลยนะครับผมแต่ก่อนกินเราขอสวัสดีคุณผู้ชมมันก่อนนะครับวันนี้เรามากิน
ปักปักปักหน่อย สวัสดีครับ
ไส้ย่างด้วยกันครับคุณผู้ชมวันนี้เรามีทั้งไส้อ่อนแล้วก็ไส้ขมนะครับอันนี้เป็นไส้อ่อนเนี่ยที่มันเป็นพวงอ่ะแต่อันนี้เป็นไส้ขมลองกินไส้ขม
ไส้ขมอ่ะ ผมชอบไส้ขม
ลองชิมดู น้ำจิ้มของเราวันนี้มันมีน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม
อ๋อตัด เป็นไง ขมไหม
บ่
อ้าว <laughs> ไส้ไหนบอกไส้ขมอะ
ขมขม
ขมปะ
ขม
ซิมเบิง โอ้ว่าตอนนี้กรอบแน่นอน
ขม ฮะ
หอมเนาะ หอมเลยอะ นี่ย่างกี่ชั่วโมงเนี่ยพี่เกม
โอ้โห ประมาณ2 ชั่วโมงคุณผู้ชม
หอมเลยอ่ะ
สุกปุ๊บแล้วก็ใส่ถ่านทิ้งไว้อบทิ้งไว้
กลิ่นไส้ขึ้นเลย
จนมันเหี่ยวเลยเหี่ยวจนเหมือนนั่นนี่นนเลย
ไม่เหมือนครับมันย่นนี่เสีย
อะไรนะ
ไม่เหมือนหรอก
มันย่น
แม่อันนี้มันย่น นะมันย่นไส้มันย่น
<laughs> แล้วก็มันย่นเหมือนกันน่ะ
ไม่เหมือนครับ ตึงๆ
นี่เปรี้ยวไหม
ไม่นะ
นะ
ตอนน้ำจิ้มแจ่วอ่ะ
พี่เอามะนาวใส่แล้วอ่ะ มาครับผู้ชมกินไส้ด้วยกัน
<laughs> ร้อน
ไม่
ฟังพูดไอเย็นนะ
ไส้อ่อนกับไส้ขมอะไรอะไรกันคุณผู้ชมชอบแบบไหน
ไส้อ่อนล้ำกว่า
ชอบไส้อ่อนหรือว่าไส้ขม
ไส้อ่อนมันมีมันคุณผู้ชม
เหรอ
เนี่ยไส้อ่อนอร่อยกว่าเยอะเลย
พอดีไส้อ่อนมันมีแค่นี้ผมก็เลยเอาไส้ขมมาด้วย เฮ้ยหล่น
ลองชิมไปกัน อร่อยกว่าเยอะ
ไส้อ่อนมันอยู่แล้ว ตับเลย
ขอจิ้มซีฟู้ดดีกว่า แซ่บเดี๋ยว ไม่ต้องเคี้ยวนานเลย
<laughs> วันนี้กินคาเตาร้อนๆคุณผู้ชมถ้าเราไม่กินร้อนๆเนี่ยมันจะเหี่ยวนะครับผมเหี่ยวเหมือนไรขนนนะครับ
นี่ยิ่งกว่านี้อีก ไม่เหมือนครับ
ถ้าเรากิน
แม่น
ร้อนๆเนี่ยมันจะตึงหน่อย ตึงเหมือนผม
เหี่ยวเหมือนขอบตาไอ้ เขาเรียกว่าอะไรตึงกาตึงกา
มันก็มีทุกคนแหละ ถึงวัยมันก็มีทุกคนนะตีนกาคุณผู้ชม
ผมยังไม่ถึงไงผมเป็น 10 ปี
เดี๋ยวก็มีน้ำลายฟุ้งเลยนะ
อย่างนี้ตัดกัน
โอ้
อยากกินแล้ว กรอบเลย อย่างก็หมูกรอบ ไอ้มันมากเลยโอ้โหเนี่ยต้องทำอย่างนี้ทุกรอบนะ หาเวลาย่างนานๆ
มันไม่เหนียวมันกินง่ายมันกรอบมันหอม
ใส่ปากเคี้ยวละเอียดเลย
อืม อืม
น่ากลับกับส้มตำนะ
นะ
ผมชอบเลยอ่ะถ้าส้มตำนะ
อ้าวเรากินแต่ส้มตำมันขมไม่ใช่เหรอ กินไส้ส้มตำอ่ะ
ไม่รู้อะ พี่มิกบอกขมนะแต่ผมไม่ขมนะปกติ
อืม อืม
ไอ้ขมน่าอาจจะเป็นไส้ขมมันแหละ
ไส้ขม คุณผู้ชมไส้ขม
<laughs> ร้อน
อดทนดิ เป็นผู้ชายอย่าทำกิริยาร้อนหรือว่าสำออยออกมารู้ไหม ต้องทน
เห็นหนอนนี่ไม่ได้เลย มีอย่างเดียวที่กันไม่ได้ก็หนอนนั่นน่ะ
จับเอาร้อนเราก็ปล่อยเราก็เก็บอาการไว้รู้ไหมต่อไป ต้องทน
ผมเป็นคนซื่อสัตย์ต่ออารมณ์รู้สึกไงก็แสดงงั้น
มาไม่กินนะพี่ไม่
เอามาซีฟู้ดอ่ะ
ยาไป
ผ่านเลยผมชอบซีฟู้ด
กินไส้มันต้องกินกับน้ำจิ้มแจ่วดิ
โอ้ยัง ชอบซีฟู้ดอ่ะมันนัว
เนาะ มันอ่ะไส้อ่อน แต่พี่ชอบมันนี่
ทั้งมันทั้งหอมเลย
มันกว่า เนี่ย
ไอ้ ที่มันเชื่อมพวงไส้อะเขาเรียกอะไร
ใช่ใช่
ปาดกุยซีฟู้ดนะ โอ้ย
มันได้ใจ
กุยเอากุยเอา
รู้ละนนท์ไม่กินนะคุณผู้ชม มันเค็ม ไม่หรอ
ไม่รู้ปกติแจ่วก็รสชาติอย่างเงี้ยแต่ผมชอบซีฟู้ดกว่า
เนาะ
มันต้องกินกับเนื้อ
มัน
ตับอะไรเงี้ย
ต้องบีบมะนาวใส่นิดนึง อันไหนกรอบๆบ้างเนี่ย
อันนี้นุ่ม
ไม่ได้หมักเลยนะคุณผู้ชมเราเอามาเราก็ย่างเลยถ้าหมักพริกไทยดำมันจะหอมกว่านี้
ไม่หมักก็อร่อย
แต่หมักพริกไทยดำมันนะนี่เฮ้ย
เอ้า ลงมาแล้ว
โอ้เสียดาย
<laughs> ไปหั่นตรงนั้น หมักกับไอ้นั่นเมียมสับปะรดอะให้มันนุ่มอะ
นะฮะฮะออกการแล้ว เราเก็บอาการ
มันโดนลิ้นอะ
เก็บอาการดิ
แล้วเขาบอกว่า ไอ้ร้องได้น่ารักดีอะไรเงี้ย ไอ้เกมหน้าขึมไปไง
มีความอดทน ร้อนแล้วอดทนไหม ร้อนปุ๊บ
<laughs> เห็นสีหน้าก็รู้อะ
หน้าออกการเลย เสียงจะออกดิ เฮ้ย
โอ้พวงนี้กรอบมากเลยเนี่ย
ข้าวโพด
นั่งดูนานแล้ว
นนท์ก็ไม่ให้น้องเลย น้องอุตส่าห์มาหมอบเนี้ยคุณผู้ชมหมอบขอแล้วอะ นนท์ไม่ให้เลยนะใจดำคงใจดำเงี้ย
โยกเมันชอบแมวมากกว่าหมา
หมามารอแล้วไม่ให้หมากินอ่ะ
แต่ก็
ถ้าคนใจดีอ่ะสัตว์อะไรเขาก็ใจดีทั้งแมวทั้งแมวทั้งหมาทั้งหมูทั้งไก่
สาวอะ <laughs> ทุกอย่าง
ทุกอย่างประเคนให้เลย ถ้าจอบ
<laughs> มีคำว่าท่าด้วยนะ
ไม่ชอบประเคนใช่ไหมถ้าไม่ชอบอ่ะ
ก็อย่างแบบว่าไปกินหมูกระทะกับแฟนเนี้ยก็ย่างเนื้อแกะกุ้งให้กินอย่างเงี้ย
กินใครกินมันครับ
<laughs>
มีมือก็กินเอง
สุดยอดจริงๆคนนี้
เสียบรรยากาศเสียท้องร่องเลยมาแกล้งกันมามัวหวานอยู่ฮั่น
ไม่มีป้อนนะอะไรเลย
ไม่ป้อนอย่างในมือกันแล้วอ่ะ ในแล้วอ่ะ บ่ใจเป็นง่อยมาได้มาป้อนเขาป้อนน้ำ
จกแถมอันละ
แล้วก็ มาป้อนแกะกุ้งให้กันบ่ใจล่ะ
จะหวานไง
มาหวานเนี่ยฮะ โตแล้วมาหวาน
ห่วงกินนั่นแหละอย่างเงี้ย ห่วงกินมากกว่าแฟนอ่ะ
ก็แน่นอนนี่ไปกินหมูกระทะไม่ได้กินแฟน
มันปึ้ง โอ้ไส้ชุดนี้พี่เกมมันเยอะมากเลยนะ
เอาไปนั่นลูก ดู
นุ่ม
ไม่ต้องจับ
ร้อน
กินไส้เมื่อไหร่ก็นึกถึงน้ำลำไยมันนั้นเย็นๆวุ่นๆนี่เนาะ เดี๋ยวก่อนสัก3 ขวด
<laughs> ของมันคู่กัน
กินแล้วร้อนอย่างนี้นะโอ้โหยามเย็นๆนะคุณผู้ชม สุด
เอาพักมาแก้มผมหน่อยนึง
พักเบาพี่เชียว
ส้มตำนะ
บอก
ใส่เปรี้ยว สีเข้มกว่านะพี่เกม
นะ
ไส้ขมอะสีเข้มกว่า
ครับ เดี๋ยวผมจะไปหากินน้ำกินท่าสัก3 ขวดก่อนนะครับผม
จะว่าจะเก็บไปกินก็อันนี้เด้อ
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เชิญคุณผู้ชมนะครับผมมากินไส้ด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ย่างไส้ได้อร่อยมากนะครับผมมีไส้ขมแล้วก็ไส้อ่อนนะครับผมไส้ขมก็
กรอบมาก อร่อย
กรอบดีอร่อยเนาะ
ขมๆออกขมนิดนึง
เรากินกับซีฟู้ดแล้วก็จิ้มแจ่วเงี้ย
ไส้อ่อนก็แบบมันเลยคุณผู้ชม
อร่อยมาก ไปเดี๋ยวคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมหิวน้ำเย็นๆนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับบ๊ายบาย
บ ไปดิ